วันนี้พา ทุกคนมากินข้าวนะ นี่เดี๋ยวจะพาไปร้านข้าว ตอนนี้อยู่ที่สำนักงานนะคะ นี่นี่นี่มองไปปุ๊บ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  <laughs> บรรยากาศดีมากๆนะคะ แบบว่าอยู่ติดภูเขาเลย นี่ โอเค เดี๋ยวพาไป โอ้โห แล้วเขาสูบส้วมอยู่ <laughs> แล้วเราจะไปกินข้าว <laughs> ดูนะ แล้วมันก็จะฟินเนาะแบบ อื้อหือ สูบส้วมพอดีเลย มีรถไหม นี่ เมื่อวานนี้พาเดินไปร้านค้าละ วันนี้พามา ร้านกับข้าว นี่
โอ้อันนี้เนี่ย
อะไรดีคะ
นี่ นี่ต้องถามของ
พี่แอน
พนักงานอบตเนี่ย
มี มีมะเขือไหมคะ มีมะเขือไหม
มีในถุงนั่นไม่ได้ใช้
สวัสดีค่ะ
ประชุมอะไรสวัสดีเขาประชุมอะไรกัน
ประประชุมเรื่องที่ดินนั่นแหละค่ะ ที่ว่าที่ป่า
อ๋อ กรมกรมป่าไม้มาเหรอ
ไม่ได้แกงไม่ได้ ทำอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ได้ขึ้น ไอ้ด้าไม่ได้ขึ้นกับเขา ผัด ผัดใส่ไข่อ่ะ ใส่ใบโหระพาได้ไหม มีไหม มะเขือยาวก็ได้พี่
เขือยาวมีนะพี่ดาไปเก็บไปเลย
ฮะ <laughs> สดๆเลยเหรอ
สดๆจากต้นเลย
อ้าวเหรอ
พี่กาบหอมนะผัดผัดใส่นั่นก็หอมผัดใส่โหระพา
ใช่ใช่
อร่อยมาก หน้าคนที่ไหนเนี่ย
คนโคกสลุงค่ะ
เอ้าเหรอ ดูตอนแรกเหมือนคนใต้เลย
ใช่ อ๋อ
คนโคกสลุงนี้
ทีนี้สมัย
เชื้อสายโคราชเนาะ เขาจะพูดเหมือนโคราช
นั่งกิน
เหมือนบัวชุม
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือนค่ะ
เหรอ
เหมือน เอ่อ สุพรรณ คล้ายสุพรรณแต่ไม่
เออผมว่าภาษาเขามีเอกลักษณ์ของเขานะ
ใช่ค่ะ
อยากกินนมไหม
คาเฟ่ค่ะ
มึงจริง อยู่สูงก็เหนื่อย
คาเฟ่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
เงินเยอะๆ
นี่น่ากินไหม
แล้วมันเอาไปเป็นที่กระบะ ที่สามที่ที่มันเป็น อืม จ๋า